สวัสดีค่ะครูแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวร้านแสงชัยโภชนานะคะ อยู่แถวแถวซอยสุขุมวิท สามสิบสอง ใกล้ๆกับสถานทูตฟิลิปปินส์เลยค่ะ จะออกแนวเหมือนเป็นร้านข้าวต้มนะคะ อาหารเยอะแยะมากมาย แนะนำว่าให้มารถสาธารณะนะคะ นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีพร้อมพงษ์หรือว่านั่ง Grab มาดีกว่าค่ะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถ จะบอกว่าเหล่าเซเลบริตี้หรือว่าคนดังก็มาทานร้านนี้กันเยอะมากนะคะ คุณแอลสุภลักษณ์อัมพุทธแม่ทัพใหญ่ของ The Mall Group ไอดอลของครูแคทก็มาทานที่นี่ค่ะ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างกลางๆไปถึงขั้นแพงนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็โอเครับได้ เมนูที่สั่งประจำแน่นอนค่ะ ต้องเป็นยำไข่เค็มอร่อยมากจานนี้ ยิ่งทานกับข้าวต้มจะยิ่งฟินสุดๆไปเลยค่ะ ปกติจะเจอไข่ขาวแบบเค็มปี๋ แต่ว่าร้านนี้ไข่ขาวเค็มกำลังดีค่ะ อร่อย จานนี้เอาไปเลยค่ะ เก้าเต็มสิบ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นแกงจืดหมูสับเกี๊ยมบ๊วยโดยส่วนตัวนะชอบมากๆ เพราะว่าทานแล้วสดชื่นมากค่ะ แกงจืดอันนี้คือถ้วยเบลเลอร์เลยนะ รสชาติดีมากค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ข้าวสวยที่นี่แอบแฉะไปนิดนึงค่ะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเค เพราะเขาเป็นร้านข้าวต้มมาเนาะดังนั้นเนี่ยข้าวสวยก็อาจจะมีความแฉะไปบ้าง ถัดมานะคะเมนูที่เราชอบมากๆเลยก็คือกระเพราหมูกรอบค่ะ แต่ใครที่เป็นสายหมูกรอบอาจจะไม่ค่อยปลื้มนะคะ เพราะว่าหมูกรอบของเขาเนี่ยจะมีความแฉะแล้วก็มีความนิ่ม แต่เรามองว่าพอเอามาผัดกระเพราแล้วมันฟินมากๆเลยอะถัดมาคือหมูสับผัดหนำเลียบนะคะ โดยส่วนตัวรู้สึกว่ารสชาติอร่อยกำลังดี แต่ว่าฝอบอกว่าเลิศมากให้สิบเต็มสิบ และนี่คือรูปบรรดาเหล่าเซเลบริตี้คนดังที่มาทานที่ร้านนี้ค่ะ อร่อยคุ้มค่าใกล้บ้านเลิศ